สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและคุณผู้ฟังที่ติดตามทาง FM 101.25 MHz นะครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ ไอที มีคำตอบนะครับกับผมสุรพงษ์เกียรติพงษาและทีมวิทยากรจากคณะ Technology สารสนเทศมหาวิทยาลัย Technology พระจอมเกล้าธนบุรีครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
มิสเตอร์เอวีครับ
อาจารย์พี่บาสครับ
หนุ่ยพัชครับ
ครับวันนี้เรากลับมาตอบคำถามผู้ฟังกันนะครับกับช่วงของ ไอที มีคำตอบนะครับวันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อยู่ใน Notebook มันพังเราก็จะหาตัวใหม่มาทดแทนนะครับแล้วก็เรื่องของการที่เขาจะ
อือฮึ อือฮึ
ใช้กล้องเว็บแคม
อืม
ไปทำเป็นกล้องแบบเขาเรียกอะไรนะกล้องวงจรปิด
อืม
อืม
CCTV อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ว่าจะสมควรไหมจะดีไหมถูกกว่า
อืม
เออ
ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับเรามาคุยกันสำหรับ2คำถามนี้
ครับ
นะครับก่อนจะไปคุยคำถามกันเหมือนเดิมช่วงของคุณว่าไงวันนี้นะครับเราเกริ่นไว้ก่อนนะครับ
อือฮึ
เรื่องของSkype นะครับที่จะ ต้องพูดถึงว่าเป็นเรื่องของ MSN สินะครับ MSN ที่เราใช้กันนะครับว่าทาง
อืม อืม
Microsoft เนี่ยประกาศว่าจะ ยุติการให้บริการ MSN แล้วก็จะโอนถ่ายลูกค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับไปใช้บริการของ
อืม
Skype แทนนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวเรามาคุยกันประเด็นนี้กันนะครับว่า ทางวิทยากรทั้ง3ท่านแล้วก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ยังไงบ้างนะครับ กลับมาที่คำถามเราก่อนนะครับ ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่า ตัวรับสัญญาณ Wireless ที่เครื่อง Notebook ของเขาเนี่ยนะครับพัง ถ้าจะซื้อตัว Wireless แบบ USB มาเสียบแทนเนี่ยจะใช้แทนตัวเดิมที่มีที่บอร์ดได้เลยไหม นะครับแล้วก็เวลาซื้อเนี่ยต้องพิจารณาอะไรบ้างเพื่อให้เข้ากับตัวปล่อย Wireless เดิม
ครับ
อือฮึ
ต้องเข้ากับตัวไฟประเด็นคง
คำถามคือแบบว่าซื้อมาทดแทนได้เลยไหมใช่ไหม
อ่า
ก็
คือที่ Notebook เราเนี่ยมันจะมี
อือฮึ การ์ด Wireless ที่เป็น
การ์ด wireless ที่อยู่ในเครื่อง
ในตัวเครื่อง
จริงมันต้องเป็นตัว
built-in
อ่า
เขาเรียกอะไรตัวรับหรือตัวส่งตัวรับสิ
built-in อยู่ในเครื่อง
ตัวรับ
มัน
ใช่ไหม
ไปแยกตัวรับตัวส่งคงไม่ได้มั้งมันไม่ได้ทำงาน
เพราะมันต้องทั้งรับทั้ง
เพราะทั้ง
อย่างเดียว
ส่ง
รับทั้งส่ง
มันไม่ได้ทำงานทางเดียว
เอาเหรอ อ๋ออ่ะฮะ
อ่า
ก็ built-in อยู่ในบอร์ดอยู่แล้ว เราก็จะมีสายอากาศ
อืม
วางอยู่ข้างในนั้น
ครับ
อืม
แล้วแต่หรือว่าบางรุ่นก็อาจจะเดินออกมาตรงจุดด้านนอก
อือฮึ
ของเครื่องอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งก็ถ้าเกิดมีปัญหา เดี๋ยวนะแน่ใจได้ยังไงว่าการ์ดพัง
เออนั่นแหละกำลังจะตั้ง
เอางี้ก่อน
<laughs> ประเด็นนี้เลยว่าเขาเช็ค
แน่ใจได้ยังไงว่าการ์ดพัง
เราก็ไม่ได้บอก
ยังไงเออก็คือไม่รู้ว่าเขาเช็คยังไงนะครับซึ่งมัน
คือ
รับไม่ได้ไหม
อาจจะ
ก็
ก็คือ
ไม่แน่
รับไม่ได้ใช้ไม่ได้
ต่อไม่ได้เลย สัญญาณไม่ขึ้นหรือยังไง
ใช่
ผมไม่รู้ว่าเขารู้ว่าเขาคิดว่ามันพังละ
อ่าซึ่งมันก็ต้องมีประเด็น ประเด็นหลายอันอะ
แต่เขาไม่ได้เล่ามาไง
เออจะลองลง Windows ใหม่ดูก่อนไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเช็คให้แน่ใจ
อ่า driver เช็ค
Driver อาจจะเสีย
ว่าการ์ดเสียจริงๆ
driver
ก็ได้ driver อาจ
เออ
ลบ
จะเสีย
อัปเดต driver ใหม่อะไรเงี้ย
ลงใหม่อันนั้นอาจจะเป็น
อืม
วิธีเพราะ
เพื่อ
อันนี้เรา
จริงๆแล้ว
จะช่วย
แนะนำ
เพราะจริงๆ
เป็นอีกวิธีแนะนำไป
มันเช็คยากมากนะถ้าจะรู้ว่าตัว wireless มันเสีย
จริงๆมันพังกันง่ายๆไหม
พังยากนะ ผมยังตั้งแต่ผมใช้ใหม่ผมยังไม่เคยเจอการ์ดพังนะ
ปกติ
อืม
อย่างนั้น
อ่า
เคย
ผมยังไม่เคยเจอ
เราลองให้วิธีการตรวจสอบเขาสักนิดหนึ่งดีกว่าเพื่อความชัวร์อีกครั้งหนึ่ง
คือฮาร์ดดิสก์น่าจะพังก่อนมากกว่าถ้าอย่างนั้น
สมมุติว่า
เออ
เราจะตรวจสอบดูเอาชัวร์ๆว่าเอ้ยพังแน่ๆต้องเปลี่ยนแล้วเงี้ยทำยังไงบ้างได้บ้าง
ตัว wireless
ก็ถ้าปกติถ้าถามถ้าเป็นผมก็จะต้องลองเปลี่ยนการ์ด เอาการ์ดรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันอะไรเงี้ยมาลองสลับดู
อืม
ถ้าเอา
การ์ดไว
อันนั้น
เป็นฮาร์ดแวร์เลย
เลสนะ
คือจะเห็นชัดเจนนะอันนั้นคือชัด
เห็นผลเลยว่าเอามาวางเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด
โอ้
แต่อันนั้นมันคือต้องแกะเครื่องต้องหาเครื่องอี
มันแบบ ลำบากนะเออ
ต้องหา
กรุ่นแบบ
รุ่น
การ์ดอีก
เดียวกันอะไรอย่าง
เดียวกัน
อ่าใช่ถ้าอย่างนั้นก็
นี้อีกพอตอนแกะถอดอันนั้นอันนี้อาจจะ
อาจจะลำบากก็ อาจจะลองลงเป็น Windows ก่อนละกันลองเช็คด้วยกันลง Windows ใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าลง
ลองเช็ค
driver ใหม่
อืม
เอา driver มาอัปเดตเปลี่ยนเฟิร์มแวร์อะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวdriver ซอฟต์แวร์เวอร์ชันให้มันใหม่ขึ้นอะไรเงี้ย
เวอร์ชันมันหน่อย อันนั้นน่าจะ
ดูซิว่าพอที่จะช่วยได้ไหม
อืม
อือฮึ
อืม
ผมไม่รู้ว่าอาการที่เขาบอกว่ามันพังนี่คืออะไรคือมันไม่เห็นเลยมองไม่เห็นการ์ดเลยใน Windows เลยหรือเปล่าหรือว่า
อืม
อืม
มองเห็นแต่ว่าใช้งานไม่ได้
อืม
อืม
อะไรประมาณอย่างนั้น
อย่างนั้นก็ลองใช้วิธีแบบนี้ในการตรวจสอบดูก่อนว่า
มันก็ต้องไปดู เราไปตรวจสอบดูก่อนว่า
แน่ใจแล้วว่ามันเสียมันพัง
อ่า
เสียจริงหรือเปล่า
แน่นอน
เออ
อะไรเงี้ย
อาจจะตรวจสอบบางทีมันมีสวิตช์ on off เราเผลอไปลืมมอง
ไป
อืม
จริงๆไป off ไว้
ออฟไว้
มีหลายคนไม่รู้นะครับว่าบน Notebook
มี
บางรุ่น
ต้องใช่บางรุ่น
บางรุ่น มี
บางรุ่นมันจะมี
ต้องมี
ปิดได้
สวิตช์
สวิตช์ปิดเปิดตัว
ปิดเปิด
อ่า
ใช่
wireless ซึ่งก็จะมี hotkey ในการปิดเปิดอีกทีหนึ่งด้วย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำมาทำไม
อ่า
จริงๆจริงๆบางรุ่นมีสวิตช์ปิดอยู่ด้านหน้า แล้วก็มีฟังก์ชันกด function key กดอีกที
มีอะไร ใช่
อ่า
เพื่อปิดได้สองอันสะดวกอะไรบางทีปิดเปิดตัวล่างเอาไม่ติดเอาเกิด
สะดวก
อ้าวผิดตัวบนอยู่
อะไรขึ้นงง
อ่า
อืม
ที่ไหนได้อ๋อตัวบนปิดอยู่เอ้า
<laughs> ปิดซอฟต์แวร์ด้วยปิด
แล้วจะรู้ไหม
ซับ
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือก
ทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เลย
เออ
จะรู้ไหมจะรู้ไหม
เป็นทางเลือก
อ่า
เออ มัน
นะเพราะนั้นก็ตรวจสอบดีๆ
เออ
อ่าฮะ
ลองเช็คดูก่อน
เช็คให้แน่ใจก่อน
ใช่ใช่
แต่ถ้าสรุปได้แล้วว่า
แต่ถ้าเกิด
แต่เราว่ามันเสียแน่พัง
มันพัง
เจ๊งละ
แน่ๆอ่ะก็ไป
แน่
เจ๊ง
ซื้อ USB มาเสียบแทนได้ไหมแทนได้
ได้เลยได้เลย
นะได้เลยอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะซึ่งวันนี้ราคาไม่แพงด้วย แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาว่ามันจะยื่นออกมาจากเครื่องนี่แหละ
อ๋อมันจะเกะกะ
ครับ
ว่าช่อง USB เราก็จะหายไปช่องหนึ่ง
นิดนึง ครับ
ใช่
ถ้าโน้ตบุ๊กเรามีอยู่2ช่องอย่างเงี้ยเสียบ
สองช่องมันอาจจะเบียดไปใช้สองช่องนั้นไม่ได้เลย
อ่า
เหมือน
ใช่
ไม่เป็นไรผมใช้ hub
คุณเสียบเหมือนคุณเสียบเหมือนคุณเสียบ thumb drive อ่ะเหมือนคุณเสียบ thumb drive แค่นั้นแหละ
อ่า อ่า
ผมใช้
เออ
ตรงเนี้ย
USB hub 100พอร์ต
โอ้โห
<laughs> 100 พอร์ตเลย
100 พอร์ต
ตั้งสูตรเป็นตั้งเลยนะ100 พอร์ตเนี่ย
ผมใช้เยอะ
โอเค
โอเคอ่ะ
ผมใช้เมาส์8ตัวคีย์บอร์ด5ตัว
อืม
<laughs> ช่วยพิมพ์
เล่นอะไร
แต่จริงๆก็ได้เลยได้
ก็คือ
ก็ได้
เลยแน่นอน
เสียบได้เลยเพราะตอนนี้ราคาไม่แพงด้วย
สรุปว่าได้
ราคาถูกกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ
นะไม่กี่ร้อย
ก็
ตัวไม่กี่ร้อย
ต้องดูอะไรไหมถ้าเกิดว่า หมายถึงว่า
ก็จริงๆวันนี้ก็คือ
มันเข้ากับ
จริงๆ
ผม
มันต้องไปขึ้นอยู่กับตัวเครือข่าย wireless ที่เราจะใช้ด้วย
อืม
นะว่าที่บ้านเราเป็นแบบไหนที่ทำงานเราเป็นแบบไหนหรือที่มหาวิทยาลัยเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับเวลาที่เอาไปใช้
อือฮึ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะรองรับการใช้งานได้อยู่แล้ว
อือฮึ
นะถึงเราซื้อรุ่นใหม่ล่าสุดมาเนี่ยมันก็จะรองรับกับการใช้งานรุ่นเก่าได้
ครับ
ไม่มีปัญหา
อือฮึ
ครับ
นะถึงซื้อมันก็สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่อยู่แล้วโดยปกติสำหรับการ์ดณรุ่นณปัจจุบันที่เราซื้อ
ถ้าก็ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาตรฐานกว้างๆที่มันเข้ากันได้อยู่แล้ว
มาตรฐาน ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นการ์ดที่เป็น USB มาเสียบแล้วมันเครื่องมันเห็นหรือ OS มันเห็นแล้วเนี่ย
มันก็จะรองรับหมด ใช่ก็ลง driver ไปก็ใช้ได้
ลง driver ก็ใช้ได้เลย
ก็น่าจะใช้ได้นะครับ
ครับ
แต่ยังไงก็อยากให้ลองตรวจสอบดูให้แน่ใจก่อนว่ามัน
อ่า
อืม
เสียแน่
เสียจริงๆนะครับ
อืม
ก็ตาม วิธีการแล้วก็
อืม
ขั้นตอนต่างๆที่ Mr. AV บอกไปนะครับถ้าลองตรวจสอบดูแล้วเจอ ข้อมูลใหม่ๆก็อาจจะ ส่งเข้ามาเพิ่มเติม
ถามมาเพิ่มถามเข้ามาเพิ่ม
อืม
นะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าโชคดีไปว่าตรวจสอบดูแล้วพบว่ามันไม่พังจริงๆก็แสดง
อืม
จะได้ไม่ต้อง
ความยินดีด้วยนะครับ
เสียตังค์
ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะค
อ่า
<laughs> ครับ
รับ แต่สำหรับคนที่ ฟังตรงนี้อยู่แล้วเผอิญ ไอตัว wireless card พังอยู่แล้วอยากจะซื้อ USB สงสัยเหมือนกันก็อาจจะ
ใช่
อืม
ได้คำตอบไปว่าใช้ได้เลยนะครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงมาก
แต่จะเกะกะนิดนึง
ครับถูก
นะราคาไม่ถึงพัน
ไม่เกินประมาณ500 บาท
500
อืม
ก็ได้แล้ว
แล้วมันแพงกว่าเอ้ยมันถูกกว่าตัวการ์ด wireless ที่เสียบเข้าไปในเครื่อง
อ๋อถูกกว่าถูกกว่าแน่นอน
ถูกกว่า
ถูก
เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดแปลว่าคุณต้องไปซื้อกับ เจ้าของผลิตภัณฑ์โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องดูว่าโน้ตบุ๊กยี่ห้อ
อืม
ก็ต้อง
อะไร แล้วช่องที่มันเสียบสำหรับ wireless
อ๋อการ์ดจะไอ้นั่น
อ่า
มันเป็นแบบไหน
กว่า
ซึ่งพวกนั้นเนี่ยยังไงเขาก็ชาร์จอยู่แล้วแน่นอน
อือหือ
เพราะมันต้องแ
ก็จะ
ไม่มีถูกกว่าพันเขาต้องแกะ
กะเครื่องแหละ
ครับ
เครื่องต้องเอา
เรื่องของเรื่อง
อืม
การ์ดเสียบเพราะงั้นถ้าคุณใช้ของ
เราคงเปลี่ยนเองก็ยากหน่อย
ใช้ของของเขายังไงก็ต้องแพงอยู่ละ
อืม
ใช่ครับ
อือหือ โอเค ข้ามไปที่ข้อที่2แล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากทำกล้อง CCTV จากกล้องเว็บแคมนะครับอยากทราบว่าใช้แทนระบบกล้อง CCTV แพงๆได้หรือไม่นะครับแล้วก็อยากให้ช่วยแนะนำ กล้องเว็บแคมรุ่นที่เหมาะที่จะนำมาทำด้วย
อืม
ประเด็นแรกก็คือว่า ถ้าจะทำกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย
CCTV กล้อง ด้วยเว็บแคม
เออ มันจะ แทนกล้อง CCTV แบบ
แพงๆได้ไหม จริงๆมันก็แทนได้
โอ้ แทนได้
นะถ้าตอบอย่างนี้ก็คือแทนได้
แต่
แต่ว่า
ไม่แนะนำ
เราไม่แนะนำนะเพราะว่า หนึ่งคือถ้าเราใช้เว็บแคมเนี่ย เราต้องต่อกับคอมพิวเตอร์
ครับ
ซึ่ง คอมพิวเตอร์เราก็จะต่อกล้องอย่างมากก็2ตัว3ตัว
ตามพอร์ตของ USB
ได้ตามช่องที่เรามีอยู่
ผมมี100 พอร์ต USB
ก็ต้องมาตัว
ไอ้คนเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าไอ้คนเดียวกันที่ล่ะ
ไอ้โน้ตบุ๊กพังเมื่อกี้ ไอ้ wireless พังเมื่อกี้
ซื้อไปแล้วผมซื้อไปแล้ว
โอเคโอเค
โอ้โหพร้อมจริง
ไม่เพราะว่าอันนึงก็คือ
คือ แนะนำว่าให้น้องเขาเอาตังค์ไปซื้อการ์ดใหม่ดีกว่าไหม
เพราะว่าเราต้องเปิดคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะซึ่งถ้าเทียบแล้วกับระบบของ CCTV เลยนะปัจจุบันเนี่ย ราคาของระบบ CCTV เนี่ยมันจะถูกกว่าซื้อคอมพิวเตอร์มาอีกเครื่องหนึ่งเพื่อจะเอามาทำสำหรับ
อืม
ใช่
การบันทึก record อะไรต่างๆพวกนี้
แล้วก็จะใช้ไฟฟ้ามากกว่าด้วย
ในระบบวงจรปิดพวกนี้
ครับ
พันจริงๆไม่แนะนำให้ทำแต่ถ้าแบบอยู่ในห้องเรามีกล้องอันนึงอะไรเงี้ยอยากจะลองดูก็ได้จริงๆแล้ว
อือฮึ
นะแต่ถ้าคิดว่าจะเอาไปการขโมยสำหรับอย่างวงจรปิดปกติเราก็คือต้องการขโมย record เก็บบันทึกคนที่มาทำกิจกรรมต่างๆอะไรในพื้นที่ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
บอกได้เลยว่ามันไม่เหมาะ
อืม
นะถ้าจะทำแบบนั้นแต่ถ้า
ถ้าจะใช้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของความปลอดภัยหรือการดูแลใครอะไรอย่างเงี้ย
พวกนั้นไม่เหมาะแน่นอน
ก็ไม่เหมาะ
นะถ้าอย่างนั้นไม่เหมาะอยู่แล้ว
แค่จะตั้งก็ผิดแล้วแหมคุณเอาไปตั้งหน้าบ้านอย่างเงี้ยคุณจะเอาคอมพิวเตอร์ไปวางไว้ตรงไหน
อ่า
ไหนจะต้องมีไฟฟ้ามาอีก
อ่า
เดินสายไกล
อ่า
USB มันเดินได้แค่เท่าไหร่5 เมตรเอง
ๆ5 เมตรใช่ไหมก็ไม่
แค่นั้นเอง
USB แล้วก็ต้องมีคอมพิวเตอร์ไป
ได้อยู่ดี
ครับ
วางอยู่แถวนั้น
อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดหนึ่ง
ใช่
เยอะอะเยอะผมว่า
พันก็ไม่เหมาะถ้าจะเอาไปใช้
ครับ
แทนได้แต่ไม่เหมาะนะไม่แนะนำด้วย
ใช่ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วนะวันนี้ไอ้พวกกล้อง CCTV เองที่เป็นระบบมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ราคาไม่กี่ตังค์ถ้าเราต้องการลักษณะแบบนั้นเนี่ยมีทั้งระบบการ record ก็หลักหมื่นกว่าบาท
ประมาณเท่าไหร่
อืม
10,000 ถึง 20,000ประมาณนี้
ก็จะมี ประมาณนั้นก็จะมีกล้อง
น่าจะ
3-4 ตัวแล้วแต่มีระบบ record มาให้ชุดหนึ่ง เนี่ย
อือฮึ
เราสามารถเข้ามาดูจากภายนอกรีโมทเข้ามาสามารถเข้ามาดูที่บ้านเราเลยก็ได้
ครับ
ครับ
นะเพราะณวันนี้ระบบพวกนี้ต่อผ่านระบบ network หมดแล้ว
อือฮึ
เราก็สามารถเปิดกล้องมาจากที่อื่นๆ
ตรวจดูได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงเลย
ครับ
ใช่
ซึ่งก็ดีกว่าด้วยนะ
ใช่ครับก็คือจะดีกว่า
เสถียรกว่าด้วย
คือถ้าต้องการใช้
ใช่ เพื่อ
โดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยว่าดูเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้ก็
อ่า ควรจะไปซื้อแบบนั้น
ใช้เป็น CCTV เถอะ
ใช่ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็ไปเลือก ไปหาวิธีเลือกระบบ CCTV ที่มันคุ้มค่าเอาดีกว่า
ขึ้นอยู่กับจำนวนจริงๆมันคืออยู่ที่จำนวนว่าเราจะติดกล้องเยอะน้อยกี่ตำแหน่งอะไรพวกนี้เรื่องการเดินสายอะไรตรงนั้นมากกว่านะที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายสำหรับตรงนั้น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะแต่ถ้าเราเอาเว็บแคมมาเพื่อจะทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องไปซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วก็ต้องเปิดอยู่ตลอดเวลา24 ชั่วโมง
ใช่
อืม
นะอะไรพวกนั้นแล้วยังอาจจะต้องไปหาซอฟต์แวร์อีกสุดท้ายคือต้องไปดูว่าซอฟต์แวร์สำหรับการ record
อือฮึ
อันนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
รวมๆกันแล้วเนี่ยอาจจะแพง
แพงกว่า
แพงกว่าซื้อ
กว่า
แพงกว่าแน่นอน
ระบบ CCTV จริงๆ
แล้วก็ต้องมาติดตั้ง set up
ใช่ ใช่
ดูความเข้ากันได้ของทั้งกล้องทั้งซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์
เครื่องคอมก็ไม่รู้ว่าต้องเปิด 24 ชั่วโมงมันจะ work ไหมอะไรอย่าง
ต้องสเปคแค่ไหนอีก
ใช่ครับ
นี้ ถ้าเป็นระบบที่จะทำเพื่อแบบ ดูแลเรื่องความปลอดภัยจริงๆ
ไปจริงๆเนี่ย
ควร
ก็ไม่เหมาะ
แนะนำเลยว่าให้
ใช่
แต่สมมุติว่าถ้า
ใช้ระบบ
ให้ใช้
เขาอยากแบบทำ
ลองใช้ในบ้าน
เปิดเครื่องอยู่แล้วโหลดบิตอยู่แล้ว <laughs> เปิดเครื่องทิ้งไว้อยู่แล้วอยากจะ
ก็ได้
ติดตั้งไว้สักห้องตัวเองเผื่อ
ก็ตั้งเว็บแคม
แม่เข้ามาแอบดูบิต <laughs> ที่โหลดไว้
แต่ผมว่าถ้าโหลดบิ
<laughs> หรือว่าดูอะไรสักนิดนึงอ่ะ
ตไปด้วยก็อาจจะทำให้ตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ record อยู่ hang ได้เหมือนกันนะ
ยิ่งมีปัญหาใช่ไหม
เพราะมันจะต้องบันทึก record อยู่ตลอดเวลา
อ่ะสมมติเคสแบบนี้ที่เขาจะใช้
ถ้าทำได้เปิดเครื่องไว้อยู่แล้ว
อืม
เลือกกล้องให้เขาหน่อย
ก็
จริงๆกล้องที่มากับ
เยอะนะ
จีนแดงอะไรก็
อย่าง Notebook ตัวไม่กี่ร้อยเหมือนกันครับ
300-400ก็
300-400เดี๋ยวนี้
ที่
มีเป็นระบบอินฟราเรดมีอะไรโอ้โหไหลเยอะมาก
ตาม ใช่ โอ้โหชัดเหมือนกันนะชัดมาก
อืม
ถ้าอย่างนั้น
ภาพ อย่างนั้นคือถือว่าชัดเลยถ้าจะเอา
ภาพชัด
ก็ ระดับ high def อะ
ไปเดินไปเดินไป
ใช่
มาเลยถ้าเป็นเว็บแคมอะเพียบ
เดินตามพันทิปนี่เห็นแล้วคว้าได้เลย
ขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์แล้วว่าฮาร์ดดิสก์จะมีเก็บไหมเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ
ก็คืออันนั้นมันจะเหมือนถ่ายวิดีโอที่ขนาด
ตลอดเวลา
ใช่ขนาดใหญ่ๆก็
ถ้าเลือกแชทมากก็เตรียมที่เก็บไว้เยอะๆด้วย
ก็เตรียมพื้นที่ฮาร์ดดิสก์ต้องใหญ่พอสมควรเลยล่ะว่า
อ่า อ่า
อือฮึ
จะให้แบบว่าตลอด24ชั่วโมงเราก็ต้องมาเสียเวลามาเคลียร์ฮาร์ดดิสก์อีก
อือฮึ
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นก็ ลองดูการใช้งานของตัวเองเป็นหลักก่อนดีกว่านะครับ
อ่า อ่า
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเจตนาที่จะทำเนี่ยก็คือถ้าทำเรื่อง security จริงๆความปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนเป็นโรงงานหรือเปล่าเป็นร้านค้านะครับหรือว่าภายในบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยมีทรัพย์สินอะไรเยอะมากมายถ้าเกิดว่าต้องการที่มันมีคุณภาพแล้วก็ได้ประโยชน์จริงก็ควรจะเป็นระบบ
ความปลอดภัยอ่า อ่า อืม
CCTV โดยเฉพาะนะครับส่วนจะเลือกคุณสมบัติดีขนาดไหนความ
ใช่ อ่า
เออ
สามารถอะไรบ้างนะครับหรือว่าอุปกรณ์การจัดเก็บมาก
ครับ
อ่า
น้อยขนาดไหนก็เป็นรายละเอียดไปนะครับ
อืม
ครับ
ซึ่งก็อย่างที่อาจารย์บาสบอกว่าก็มีราคาที่ณปัจจุบันก็ไม่แพงแล้วถ้าเทียบกับวิธีที่จะ
ใช่
ใช้เว็บแคมมาทำนี่ก็อาจจะคุ้มกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ถูก ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ มาถึงช่วง คุณว่าไงกันนะครับ
อืม
วันนี้นะครับประเด็นของ คุณว่าไงก็คืออย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นนะครับ โปรแกรม Messenger ชื่อดังในยุคหนึ่งเนี่ย
อืม
ใครๆก็รู้จักการ
อืม
แชท คุยเอ็มใช่ไหม
เอ็มเราเรียกว่า
คุยเอ็ม
เล่น M
คุยเอ็มเล่นเอ็ม
เล่นเอ็มเล่นเอ็ม
นั่นคือโปรแกรม MSN
ครับ
Messenger หรือว่าหลังๆก็เป็น
อืม
Windows Live ใช่ไหมเขาจะ
ใช่ครับ
อ่าเขาก็คือ
เรียกว่า Windows Live
Messenger
ณตอนนี้เนี่ยนะครับทาง Microsoft ประกาศยุติการให้บริการ ในปี 2500 ปีหน้า
ประมาณ 56
2556 นะครับก็จะคาดว่าต้นปีเนี่ยน่าจะโอนถ่ายลูกค้านะครับ Account ทั้งหมดเนี่ยไปที่
ก็ใกล้หมดปีแล้วเนี่ย
Skype
ปีนี้
ใช่อีกเดือน2เดือนนั่นเอง
ใช่
ทีนี้ สามารถไหมคน จริงๆคนก็เล่นน้อยอยู่แล้วนะณปัจจุบัน
เพราะว่าทางเลือกมันเริ่มเยอะขึ้น
คนไปไหนอะ
อ่า
ทำไม
ก็เดี๋ยวนี้คนเท่าเดิมครับคนเล่นมีแต่เยอะขึ้นด้วยคนเท่าเดิม
คนอยู่ คนไม่ได้ไปไหนนะ
คนไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเพียงแต่ว่า
เยอะกว่าเดิมด้วยคน
เออ
เปลี่ยน
เยอะกว่าเดิมด้วยนะ
คนเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเหมือนกับว่าสมัยนี้เรามีแบบซอฟต์แวร์พวกนี้เยอะขึ้น
อาจจะเปลี่ยน
ต้องถามย้อนไปว่าทำไม
อ่า
Microsoft ถึงต้อง
คนไม่ใช้
ปิดบริการ
ก็
เพราะว่าปริมาณ
ไม่เชิงนะผมว่า
คนใช้น้อยลงไหม
ผู้ใช้คน
เอา
ลดลง
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอารมณ์ประมาณเนี้ยคือแบบเอาเวลาไปทำไป
คือเวลาของเราหรือเวลาของ Microsoft
เอาเวลาของ Microsoft สิเวลาของ Microsoft แทนที่จะมาทำ
อ๋อ
เอาอีกแล้ว
บริการนี้
เอาอีกแล้วนะ
คุณก็
เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ย
คือทาง Microsoft ก็ทางดูแล้วแหละว่าทำตัวนี้อาจจะไม่คุ้ม
คุณก็เอา เออ ไม่คุ้มคุณจะไปแข่งกับ
ลงทุนกับอย่างอื่นดีกว่า
เออคุณเอาเงินเอาเวลาไปลงทุนเอา
อ่า
ไปแก้ปัญหา Windows 8 อะไรไป
คนไปลงทุน เออเอา
อ่า
เอก
ไปทำ Surface อะไรก็ว่าไปเออ
เพราะจริงๆเขาที่เขามองก็คือประเด็นมันมาจากว่าจำนวนผู้ใช้เนี่ย
ดีกว่าดีกว่า
ยังเท่าเดิมนั่นแหละเพราะไม่ได้มีคนสมัครเพิ่ม
อืม
ยอดก็สมัครน้อยลงอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นคือปริมาณข้อมูลของคนที่คุยกันผ่าน MSN เนี่ยมันน้อยลง
เริ่มไม่คุ้มกับเซิร์ฟเวอร์
อืมอืม
ก็คือไม่
แล้ว
วิ่งผ่านเซิร์ฟเวอร์เขาแล้ว
อืม
อืม
นะเขาก็เลย เลยคงต้องยุติ
คุยละเออ
มาว่าไอ้ตัวการ
ใช่
มันไปอยู่บน Facebook กันหมด
ให้บริการนี้มันคงไม่
ไปอยู่บน
แล้ว
อ่า
LINE ไปอยู่บน WhatsApp ไป
โอ้โหเยอะอะเดี๋ยวเนี้ย
อ่า
อยู่บน Facebook ไป
เต็มไปหมด
มันก็จะมีแล้ว
อยู่
เต็มไปหมดอืม
มันสะดวกกว่า
แล้วจริงๆแล้ว Skype นี่ของเขาปะ
ต้องซื้อเข้ามา
สกายซื้อมาครับ ซื้อมา
Microsoft ไป take มาแล้วใช่ไหม
ซื้อมา
ครับ
อ่า
ซื้อมา
อืม
เท่าไหร่รู้ไหม
แล้วจะปิดอีกไหม
แต่ว่าก็ เฮ้ย
ซื้อมาแพงไหม
ซื้อมาทุบอะเหรอ
ไม่ใช่ก็ไม่ทุบแล้วนี่
ไม่หรอก
คงไม่เพราะ
อ๋อเพราะว่า
โอ้ยสกาย
ว่าตัว Skype เขามีเทคโนโลยี
Skype มีอีก ฟังก์ชันหนึ่งที่มัน
โหสกายค่อนข้างแข็ง
เพราะจริงๆตัว Skype ที่เกิดในตัวอินเทอร์เน็ตจริงๆเนี่ยคือมันมาจากเรื่องระบบเสียงเป็น Voice
วิดีโอคอล
ใช
over IP เป็นลักษณะเป็น Voice over IP มากกว่า
่ VoIP
ครับ
นะก็คือคุยแชท ได้ทั้งสองอย่างอยู่แล้วนะแต่เขาเน้นเรื่องของการคุย
แต่ว่าเน้นเรื่องของ การคุยมากกว่า
อืม
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต นะเพราะฉะนั้นมันก็เลย มี option เสริมเข้ามาเท่านั้นเองว่าเรื่องของการแชท
ในเรื่องของการแชทเท่านั้นเอง
นะแต่ว่าหลักๆของเขาเนี่ยคือเน้นการคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตมากกว่า
ใช่หรือทำพวกวิดีโอคอล
อืม
คง
แต่หลายคนก็บอกว่าทาง
เพราะ
Microsoft ไอตัว MSN เองเขาก็ทำ
ทำแชทำ call เหมือนกันแต่ว่า
ฟังก์ชันแบบนั้นได้เหมือนกันนะ ทำ
ใครก็ทำได้แต่ว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วมันไม่มีคนมาใช้ไง
อ่า
ก็สู้ไป
ไม่แต่ว่าพูดถึงจริง
เนื่องด้วย
ซื้อของที่เขาแบบมีคนอยู่แล้ว
หนึ่ง
ฐาน
มี
มี
ลูกค้า
ลูกค้า
ฐานลูกค้าอยู่แล้ว
เดิมเขาเยอะอยู่แล้วนะทำไมเขาไม่ทำต่อไปล่ะ
จริงเหรอเยอะเหรอ
จริงๆตัวเทคโนโลยีของ
อ่ะลูกค้าเดิมที่ใช้
มากกว่า
Account เขาอะก็ไม่ได้น้อยนะ
มีอยู่ไงแต่ว่าแบบอาจจะไม่ได้ใช้ไงก็มีไปแค่นั้นแหละอาจจะไม่ได้เข้ามาเป็น
อ้าวก็ต้องดูว่าทำไม
ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงเขาถึงไม่มาใช้เหมือนเดิม
จริงๆ
ก็ถึงได้บอกไง
จริงจริงๆไม่ได้รับการเขาเรียกอะไร
ไม่มาสู้ทางนี้ดีกว่า
อืม
เออ
โปรโมทไม่ได้แบบช่วงที่แบบว่า MSN เข้ามาเนี่ยถ้าเปิดเสริมเข้ามาปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแบบ
อืม
ตอนที่แบบมีคนใช้กันเยอะๆซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาคิดได้ก่อนนึกแล้วก็ทำก่อนมันก็เลยทำให้คนย้ายไปใช้
อ่า
ไม่มีสติกเกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> เห็นไหมก็เป็นแนวคิดหนึ่งนะเฮ้ย
ส่งสติกเกอร์อะไรไม่ได้
อ่า
ค้าขายสติกเกอร์กันรวยเลยนะ
ก็ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะแล้วคุณรู้ไหม
หรือว่าบน
ใช่
ทำให้มันทำให้คนแบบชอบเล่นนะ
อ่
อ่า
เออ
ไม่
า
มันมี
หรือว่าจริงๆแล้ว
คนชอบใช้นะอย่างพวกไลน์อย่างอะไรอย่างเงี้ย
MSN หรือ Windows Live บน mobile มันไม่ work
บน mobile
เพราะว่าจริงๆโปรแกีรมแชทที่มันมาในยุคหลังๆมัน
ก็ม
มีนะก็มีนะบน
ไปเกิดบน
มันก็มีแต่ว่าทาง
mobile ก็มีนะ
Microsoft ไม่ได้ทำเองไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
เป็น
ไม่ได้ทำให้มันดีพออย่างที่ลูกค้าต้องการ
คน คือทาง Microsoft ไม่ได้ทำเองคือมันมีพวกเป็น ผู้พัฒนา
Third Party ทำ
อ่า
โปรแกรมขึ้นมาแล้วก็
แล้วใช้ Account
พวก
มาเอา Account
ของ
developer app ใช่
สามารถไปดึงข้อมูลพวกนั้นมามากกว่า
อืม
คือตัว MSN Client เองที่มีอยู่บนอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยมันไม่ค่อย
ครับ
work
บน Mobile Device
พวกอุปกรณ์ต่างๆบนคอมพิวเตอร์บางเหมือนกันบน
อืม
Linux อย่างเงี้ยไม่มี
เพราะคุณจะไปอยู่แต่บน PC ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เขาก็ไม่ได้ทำเพราะ OS ของเขาเขาก็จะเน้นไปที่ OS ของเขา
จริง
อือฮึ
มันก็เลยจะมีปัญหานี้
ย้ายไปแล้วดียังไง
ๆจะให้ไปแล้วดียังไง
ดีทางไหน
ดีทางไหนดีเหรอตกลงดีใช่ไหม
ดีทางไหน
ตกลงดี
คือดี
อ้าว
ใช่ไหม
คงดีสำหรับ
ก็แสดงว่าเขาถ้าเขาเลือก
ก็ดีกับตัวเขาดีกับตัวเขา
ที่จะปิดบริการแสดงว่าเขาต้องคิดแล้วว่าดีกับ
อ่า
Microsoft เองแน่นอน
ใช่
เอาแน่นอนแน่นอน
อ่า
แน่นอน
อ่า
แน่นอน
มันดียังไงอ่ะ
ก็
ปิดบริการไปตัวหนึ่งไปซื้อบริการใหม่มาตัวหนึ่ง
อันหนึ่งที่ได้เลยก็คือลูกค้าของทาง Skype
จะมากขึ้น
ลูกค้าของ Skype ที่มีอยู่แล้วเองเนี่ยก็คือเหมือนกลายมาเป็นลูกค้าของ Microsoft ไปด้วย ในตัว
อือฮึ
นะเพราะเดิมบางคนอาจจะไม่เคยใช้ MSN เลยก็ได้อาจจะใช้คุยธุรกิจอะไรกันต่างๆเนี่ยก็เลยก็ไม่ได้เกี่ยวกับทาง MSN โดยตรงแต่ทีนี้ก็เหมือนว่าลูกค้าคนนี้ที่เคยใช้งาน
อือฮึ
Skype อยู่กลายมาเป็นลูกค้าของ Microsoft ไปด้วย
อือฮึ
นะเพราะ Microsoft ซื้อไปแต่บริการของเขาก็คือจริงๆแล้วเขามีเรื่องของการเก็บเงินอะไรต่างๆพวกนั้นด้วยเนี่ยของ Skype ที่ทางธุรกิจใช้อยู่อย่างเงี้ยก็คือจะได้
พอซื้อมาแล้ว เลิก อือฮึ อือฮึ อืมมีรายได้
มีรายได้ทางนั้นอยู่
ในแบบหนึ่งอยู่แล้วในจุดแข็งของ
ใช่ก็คือ
Skype อยู่แล้วเผื่อจะเอาลูกค้าที่เคยใช้
ใช่
MSN ไปเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินให้กับ
อ่า
Skype ก็ได้
ใช่ใช่อันนั้นคือ
ใช่
ในกลุ่มนั้น
อันหนึ่งที่ทาง
เฮ้ย คุยกันอยู่อยากได้ยินเสียงกันจริงๆแล้วปุ๊บ
Microsoft อ่า
ลองใช้บริการอุ้ยชัดเอ้าโหแล้วก็ค่าใช้จ่ายข้ามประเทศถูกอีก
อ่า ถูกอะไรต่างๆ
อือฮึ
เขาก็เลยน่าจะได้ลูกค้าตรงนี้เพิ่ม
แล้วบนพวก mobile device ตัว Skype อาจจะ work ก็ได้
ไม่อาจจะนะ
ซึ่งมันมีอยู่แล้ว
ก็เลยใช้อันนี้
ไม่อาจจะนะ work เลยแหละ
ก็เลยใช้
เลิกเลยแหละผมเคยลองใช้
อ่า
ก็เลยใช้ทางนี้
มันทำ conference อยู่ก็โอเคเลยนะ
โอ้โห
อ่า
ทวิตเตอร์มา
ก็ถือว่า
เห็นจากประสบการณ์จริงนะ
ทันทีเลย
เออใช่ใช่ก็คือแบบลองทำบน
อ่า
conference ดูก็ใช้ได้เลยแหละ
อืมซึ่งอัน
อือฮึ
เวลาที่ conference เอาไว้ฟรีตอนนั้นใช้ฟรีด้วย
นั้นคือฟรีด้วยซ้ำ ไม่ได้เป็นลักษณะเวอร์ชันที่
ฟรีแบบ 30 วัน
พี่
อ่า
ฟรี30 วัน
ถึงว่า
<laughs> ใช้เอาเวอร์ชัน
อืม
<laughs>
อืมก็แสดงว่า
ก็ต้องทดลอง
ชั่วคราว
ถ้างั้นก็คือ
ใช้เพื่อดูคุณภาพก่อนที่จะตัดสิน
ใช่ครับแต่จริงๆ
อืม
ใจที่จะ
Microsoft ก็คิด
ก็ได้ประชุม
ซื้อนะ
ถูกแล้ว
จริงเลย <laughs> พอครบ30วันก็ตัดไปก็ไม่เป็นไรเย้
ก็แสดงว่า Microsoft ก็คิดถูกแล้วมาถูกทางแล้ว
ครับ
อ่า
ใช่เลย
สำหรับการตัดสินใจสำคัญอันนี้
ถูกครับคือ จะมาปล่อยให้แบบหน่วงอยู่เป็นเหมือนกับภาระของบริษัทมันก็ดู
อืม
อะไรอยู่นะ
อืม
แล้วทีมพัฒนาก็จะได้ย้ายมา
เคว้งอยู่
เออ
ทำ
อ่า
สกายได้อย่างเต็มตัว
พัฒนาอะไรบน Skype ไปด้วยก็
อืม
อาจจะได้ประโยชน์มากกว่า
อือฮึ
ก็อาจจะเสียกลุ่มลูกค้าเด็กๆไปนิดนึงที่
โหเด็กๆก็
เด็ก คือน่าจะเป็นเด็กเมื่อ20 ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อวันนี้โตพอดีเลยมาใช้
คนเล่นเออ
Skype พอดีเลย
คนเล่น Windows Live คงจะประมาณนั้นอ่ะ
อืมแต่เด็กยุคนี้ก็เป็นเด็กยุคไลน์
ยุคไลน์ยุค WhatsApp ไป
อืมใช่ใช่ แต่จริงๆมันก็มี product พวกนี้มันก็เกิดตายอยู่ตลอดเวลานะ
อืม
อย่างเมื่อก่อนก็มี Yahoo ใช่ไหม Yahoo Messenger
Yahoo Messenger
โอ้ไม่เคยใช้เลยนะ
อืม
ICQ
ICQ
โอ้โห
ใช่ไหม Pirch
อืมเกิดไม่ทัน
Hertz
ไปละไปละเก่าละเริ่มเก่าละ
โอ้โห เก่าอะหายไปหมดเลยเดี๋ยวนี้มันก็หายมันก็ค่อยๆถูก
MIRC
fade ออกตัวใหม่ก็เข้ามา
อืม ซึ่งจริงๆมันก็คือการแชทเหมือนกันนะ
MIRC
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของทางธุรกิจ
เพราะจริงๆมันก็คือการแชท
ใช่แต่ทุกคน
MIRC อะไรเงี้ยโอ้โห
ทุกคนก็ยังแบบ
มีเพื่อน
เป็น
add เพื่อนอะไร
วงจร
QQ
กันอยู่
ชีวิต
อะไร
แบบ
ที่
อย่างเงี้ย
คิว
จะต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย
เออใช่ใช่ถือว่าเรื่องปกติ
ๆอ่า
สาธุ
เออ
ดังนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะที่เกิดขึ้นได้
เป็นเรื่องปกติของธุรกิจครับ
ครับของแอปพลิเคชัน
ไม่ต้องตื่นเต้นไป
อย่าไปตื่นเต้น
อืม
ไม่มีอะไร
ยังไงคุณก็มีทางเลือกที่จะได้ใช้โปรแกรมได้แชทกับเพื่อนแน่นอน
โอ้โห เยอะ
อืม
จะเยอะกว่าสมัยก่อนอีกมั้งเดี๋ยวนี้
ไม่ผมไปเข้าไปเช็คในข่าวเข้าไปเช็คในเว็บบอร์ดมีคนเขาแบบเสียดายเหมือนกันนะ
อืม
มีคนแบบว่าไม่น่าปิดเลยอะไรอย่างนี้
มัน
วนเวอร์อะวนเวอร์
เป็นคนกลุ่มน้อย
มีอยู่สองคน
<laughs> เป็นคนกลุ่มน้อย
อีก100 กว่าคนบอกว่าเอ้ยเข้าไปก็เดี๋ยวนี้ไม่เจอใครแล้ว
<laughs> ใช่ไม่มีใครออนไลน์เลย
ถูกไม่มีใครแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ผม ผมก็ไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะ เมื่อ 2-3 วันก่อนลองเข้าไปดูปุ๊บ
เออ
ผมแปลกใจนะ แปลกใจคนที่ยัง on อยู่
เอ้า
<laughs> เข้าไปแล้วงง เอ๊ะ
เฮ้ย
ยังใช้อยู่
แปลกใจเอ้ยเจอคนนี้ออนไลน์ด้วย
ผม on เพราะว่าผมต้องการคุยกับคนบางคนที่ผมไม่สามารถ
แหมลืม
อืม
ติดต่อได้ด้วยทางอื่น
เพราะเขาไม่ on อย่างอื่น
ในส่วนของ
ไม่เอาแต่
เออใช่
ไม่ on อย่างอื่นก็เลยต้อง on
บางคนก็ยัง
แล้วปรากฏว่า on ไปก็ไม่เจอเขาอีกเหมือนกัน <laughs> สรุปคือผมหาเขาไม่เจอละ
เอาตกลงก็ไม่ได้คุยกันแล้วสิเนี่ย
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุย
ว้าแย่จัง
อ่ะก็สรุปว่าน่าจะดี
ครับ
สำหรับ Microsoft
ก็ต้องไป
ใช่ใช่ครับ
Microsoft ครับ
สำหรับผู้ใช้งานก็คงไม่กระทบเท่าไหร่มั้ง
ไม่กระทบหรอก
เพราะว่าเรามี
เราไม่
นิด
ทางเลือก
ทางเลือก
นึงนิดนึงประมาณผู้ใช้ประมาณกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆ
กลุ่มย่อยๆ
อืม
นะเพราะว่าหลายคนก็น่าจะเปลี่ยนไปใช้หลายๆตัว
เพราะผมเชื่อว่า คนที่ใช้งานอุปกรณ์เอ้ยพวกเนี้ยมักจะมีมากกว่าหนึ่งแอปที่ใช้
อือฮึ
ครับ
คุยพวก
เออคือคุณไม่ได้คุยแค่ MSN อย่างเดียวหรอกคุณก็มี Line
อืม
เพราะว่าเพื่อนเราอยู่ในหลายๆเครือข่ายนะ
มี Skype โอ้คุณ มีเยอะอะ
ครับ
รันที3-4โปรแกรมอะ
คงไม่มีใครรัก
คุย
MSN รัก Microsoft
ลงแม่งตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย ยากน้อยมากน้อยมากผมถือว่า
กลุ่มนั้นแหละจะเดือดร้อน
นิดนึงนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวไม่
ไม่มีผลกระทบ
แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ Skype
ใช่
แหมของฟรี
อืม
อาจจะเปลี่ยนไปใช้
พี่
ซึ่งก็ดีกว่าเดิมด้วยก็จะ
อย่างอื่นก็ได้
เออ
พบว่า โอ้โหทนใช้อยู่ได้ยังไง
อืม
ของฟรีของฟรีของฟรี
นะครับอ่ะ
นะ
ของฟรี
ก็คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับ คิดว่ายังไงก็มาโพสต์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เราจะได้เข้าไปติดตามบ้างนะเผื่อจะเจอความคิดเห็นแปลกๆ
โพสต์เข้ามาทาง MSN ก็ได้
<laughs> ยัง on อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะ on ทิ้งไว้ให้
รีบ on อยู่นะ เดี๋ยวขึ้นเลยไหมให้ขึ้นเทค
อย่าเลย
แจกไปด้วย
ขึ้น MSN Mr.
ขี้เกียจตอบ
AB นะ
โอ้โหขี้เกียจตอบด้วย
โอ้
โอเค
เอานี้หมดเวลาแล้วนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมกลับมาติดตามไอทีมีคำตอบได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับพวกเราทั้ง4คนคงต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ